ตอนนี้เนี่ยหลังตาแผ่นดินเนี่ยที่ผมเห็นเขาอยู่ก็อาจจะมีองค์หลักร้อยกลางๆหลักพันต้นๆเนี่ยลองไปหาดูเป็นองค์ครูเพื่อจะศึกษาเพราะว่าถ้าท่านจะไปใช้ร้อยปีเนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่า ท่านไม่มีโอกาสเลยนะครับเพราะร้อยปีเนี่ยยังยังยาก อุ้ย <laughs> สมเด็จหลังยัน มันก็มีแทบทุกวัดนะครับ คือเรื่องของยันเนี่ยมันไม่มีเจ้าไหนที่เขาจดลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองหรอกครับนะครับอ่าเราต้องทำความเข้าใจหน่อยหนึ่งนะว่า ยันห้ายันแปดยันกระบองไขว้หรือยัน มหาราชอะไรเนี่ยเกจิอาจารย์ท่านที่สำเร็จเนี่ยท่านก็จะใช้ยันนะนะลงไป นะแต่ ที่เป็นหลังตราแผ่นดินเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่า signature ของหลวงปู่นาควัดระฆังบางคนยังเชื่อว่าเป็นสมเด็จเผ่า เราก็ต้องทำความเข้าใจหน่อยหนึ่งว่ามันเป็นพิธีเดียวกันกับที่สมเด็จเผ่านะ ในวัดที่สร้างที่วัดอินสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเข้าร่วมปลุกเสกในพิธีเดียวกันแต่พระชุดนี้เป็นพระชุดของหลวงปู่นาคนะครับที่มีร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกนะครับเป็นเป็นลูกมือในการช่วยสร้างครับ ท่านดูเก่าได้ท่านก็ค่อยไปไล่เลียงยุคของเขานะครับยันน้ำเต้า คือท่านเปิด Google ค้นหาแหละท่านก็จะเห็นว่ามีเกจิคณาจารย์เยอะแยะมากหลวงปู่หลวงพ่อแพรก็มีใช่ไหม เจ้าคุณนอก็มีแล้วอะไร คือยันน้ำเต้าเนี่ย มันเป็นยันอะไรอ่าท่านต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นยันเมตตามหาเสน่ห์อ่าหรือว่าเป็นยันเกี่ยวกับคงกระพัน ใช่ไหม ใช่ไหมท่านต้องทำความเข้าใจตรงนั้นเพราะว่าเรื่องยันเนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าเกจิอาจารย์นะฮะที่ผมบอกว่าเกจิอาจารย์เนี่ยท่านสำเร็จอะไรใช่ไหมท่านก็สามารถจะใช้ยันนั้นได้ นะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่สาระสำคัญที่จะทำให้เราดูพระได้แต่ที่สำคัญคือเราดูพระเก่าเป็นไหมเพราะ ก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยไม่มีการทำพระเก๊ออกมาหรอกจะทำเก๊มาเพื่ออะไรทำมาขายใครใช่ไหมครับพระสมัยนั้นเนี่ยนะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบห้า ยี่สิบ นี้ยังแจกกันอยู่เลยนะยังไม่ได้ซื้อขายกันเลยไปทำบุญที่วัดก็ใส่กล่องบริจาคไปปุ๊บอ่าก็ให้หยิบพระเอาเองเลยจะเอาไปสักกี่องค์ก็เอาไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ด้วยการมีสตินะครับนี่คือพระแท้อ่า เอ่อไม่ต้องส่งให้ผมหรอกครับไม่มีประโยชน์ครับท่านต้องเรียนรู้ครับท่านอย่าทำตัวเป็นลูกนกเพราะว่าอะไรเพราะการเป็นลูกนกเนี่ย ถ้า ถ้าท่านได้รู้แล้วท่านได้ประโยชน์อะไรจากการที่บอกว่ายันน้ำเต้านี้เป็นของที่ไหนที่ไหนทำไมท่านไม่คิดที่จะเรียนรู้ดูเองล่ะครับว่ายันน้ำเต้ามันเป็นยันเกี่ยวกับอะไร เป็นยันโภคทรัพย์หรือเปล่าอ่าถ้าท่านได้รู้ว่าเป็นยันโภคทรัพย์ปุ๊บท่านก็ไปตามหน่อยว่าเกจิอาจารย์ท่านไหนบ้างที่มียันน้ำเต้าท่านก็พิมพ์ใน Google หา ใช่ไหมครับอ่าและท่านก็จะได้รับการเรียนรู้แล้วความทรงจำเนี่ยมันก็จะประทับแล้วท่านก็จะมีเรื่องเล่า ครับท่านก็จะมีเรื่องที่ไปคุยได้ว่าโอ้นี่ยันน้ำเต้าเนี่ยเจ้าคุณนอท่านก็มีนะหลวงพ่อแพรท่านก็มีแล้วมีใครอีกอ่ะสายหลวงพ่อแพร ใช่ไหมเออ ผมก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะว่า เรื่องของยันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวกำหนดอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเป็นหลังตาแผ่นดินเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดชัด นะครับอ่าท่านเห็น หลวงปู่ทิมอ่ะ หลวงปู่ทิมใช้ยันน้ำเต้าไหม ใช่ไหมเออมันมีได้หมดนะบางองค์เนี่ยใช้ใช้อะไรใช้ยันมหาราชน่ะใช่ไหมท่าน ท่านก็หาดูว่าอ้าวอย่าง อย่างหลวงปู่ยิ้มเนี่ยใช้ยันอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการใช้ยันของเกจิอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ตัวกำหนดบอกว่าพระนั้นน่ะจะแท้จะเท็จเพียงแต่ว่าท่านต้องดูเก่าให้ได้ถ้าเมื่อไหร่ท่านดูเก่าได้อะ ท่านจะสามารถคัดแยกเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยอ่ะเราดูเนื้อ เนื้อเนี่ยความเก่าเจ็ดสิบปีเป็นแบบนี้และนี่เนื้อเนี่ยนี่เนื้อพระเก๊เก๊ยังไงก็อย่างที่บอกว่านี่ไงมันเก๊เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังตาแผ่นดินของมันเนี่ยตำแหน่งของมันเหมือนกันเดี้ยเดี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ แล้วท่านคิดว่าถ้าท่านคิดว่านี่แท้ ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงท่านนะว่านะเพราะว่าหนึ่งกระบวนการผลิตกระบวนการผลิตเนี่ยมันไม่ใช่ยุคก่อน สองพันห้าร้อย แน่ๆใช่ไหมครับการทำพระเก๊เนี่ยมันทำมาหลังจาก สองพันห้าร้อย มาเริ่มทำจริงๆก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับถ้าคนเขาบอกว่าเก๊เก่าเก๊ดีมันมีมานานแล้ว คุณก็ถามเขาเนี่ยเอาตัวอย่างเก๊เก่าเก๊ดีมีมานานเนี่ยมาให้ดูหน่อยนะอย่าสักแต่ว่า พูดนะครับเอออย่างเนี้ยเรารู้เรารู้ได้ไงว่ามันเก๊ก็เพราะผมเอามาให้ดูแล้วไงนะเอามาให้ดูเอามาเทียบให้ดูใช่ไหมว่าเนี่ยเนื้อหาเจ็ดสิบปีเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับคือ ถ้าท่านคิดอยากจะเรียน ท่านต้องขวนขวายครูพักรักจำนะแล้วก็เทียบเคียงและอย่างที่บอกว่า เรียนออนไลน์หรือว่าสอนอย่างแนะนำอย่างนี้เนี่ยมันได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านไม่มีองค์ครูแบบนี้ไว้ดูเนี่ยโอกาสที่ท่านจะไปต่อมันก็ยากใช่ไหมครับอย่างผมมีองค์นี้มาอ่ะผมก็สามารถที่จะ ไปหาเนี่ยอินโดจีนใช่ไหมคุณดูว่า สองสี่เก้าห้าเป็นแบบเนี้ยสองสี่แปดห้าเป็นแบบเนี้ยคุณดูเนื้อ ดูเนื้อครับ องค์อื่นท่านไม่รู้แต่ท่านอยากรู้หลังน้ำเต้าแต่ผมไม่อยากรู้เหมือนท่านนะ เนาะ คือท่านอยากรู้น้ำเต้าท่านไปพิมพ์ Google หาเลยครับนะครับเพราะว่า พระในประเทศไทยท่านรู้ไหมว่ามีการสร้างจำนวนกี่รูปแบบ ใช่ไหมเออ ถ้าท่านรู้นะแล้วท่านก็ดูว่าเกจิคณาจารย์ที่ใช้ยันน้ำเต้าอ่ะมีใครบ้าง นะท่านก็สามารถที่จะรับรู้เรียนรู้แล้วก็จะต่อยอดได้เพราะการที่จะมาถามแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ลักษณะของการที่จะเป็นผู้รู้นะครับ ผู้รู้เนี่ยจะต้องขนขวายก่อนนะข้อ ข้องใจอะไรของเรานะนะเราก็ต้องหาก่อน ถ้าหาไม่ได้จริงๆหรืออยากจะคุยว่าเออยันน้ำเต้าที่ท่านรู้เนี่ยมีใครสร้างบ้างอ่ะเรามาคุยกัน แต่ไม่ใช่ว่าองค์อื่นไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่สนผมอยากจะรู้อย่างนี้ของผมอย่างเดียว แล้วเนี่ยท่านรู้ไหมว่า ทำไมจะต้องมี หลังตราแผ่นดินทำไมจะต้องมี อินโดจีน คือ ท่านอยากจะรู้โดยที่ ตัวเองเนี่ย ไม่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 เริ่มไม่เริ่มต้นจากพระที่ท่านรู้อ่ะทำไมไม่เริ่มต้นจากพระที่ท่านรู้อ่ะ การเรียนรู้เนี่ยมันจะมีความสุขก็คือว่าเราเรียนรู้ในสิ่งที่เรารู้ แต่ท่านไม่รู้ท่านก็ไม่คิดจะขวนขวายเพราะฉะนั้น เอาที่รู้ อะไรที่ไม่รู้ดูไม่เป็นไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่ามันเสียเวลาอย่างวันนี้ หลังตาแผ่นดินมันทำให้เราไปหาอินโดจีนซึ่งเป็นสูตรของวัดระฆังวันนี้เราเรียนรู้สูตรของวัดระฆังเราไม่มาเรียนรู้เรื่องอะไรที่มันนอกเหนือนะครับ โอเคเข้าใจตรงกัน พอเรารู้ว่าวัดระฆัง มีสูตรเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้ามันห่างกันสิบปี เก้าห้า แปดห้าใช่ไหมแปดห้าที่ผมบอกให้คุณรู้ให้ดูก็คือว่า หลังเนี่ยมันจะเป็นหลังลายกระดานแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆไปศึกษาไปติดตามนะครับ เขาไม่ตอบให้ท่านหรอกผมก็ไม่รู้จะตอบให้ท่านยังไงครับเพราะการดูรูปเนี่ยนะมัน มันไม่สามารถจะตอบชี้ชัดลงไปได้ว่าของที่ไหนยังไงใช่ไหมครับการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับเขาถ้าเขามาตอบให้ท่านเขาได้อะไรใช่ไหม ท่านเป็นคนที่มีปัญหาเพราะฉะนั้น ทำไมท่านไม่หาพระที่คนอื่นเขาดูเป็นและท่านรู้เอาพระที่ท่านรู้ท่านดูเป็นนี่สินะแล้วท่านก็มาเผยแพร่มาแนะนำคนอื่นให้เขารู้จักเออไอ้นั้นมันจะเป็นคุณูปการเป็นประโยชน์แต่อะไรที่มันไม่รู้อ่ะคุณคุณรู้ไหมว่าเกจิคณาจารย์ที่ที่ทำกว่าจะสร้างยันอะไรแต่ละยันขึ้นมาเนี่ยนะท่านสำเร็จอะไรมาบ้างใช่ไหมครับถ้า ถ้าคำถามที่ที่ท่านมาเพื่อต้องการคำตอบพอเขาตอบไปแล้วปุ๊บมันก็ มันก็ไม่ทำให้ท่านรู้ว่าเกจิคนที่สร้างเนี่ยเป็นใคร และไม่รู้ว่าเขาเรียนวิชามาจากที่ไหนใช่ไหมครับอ่ะอย่างวันนี้ ท่านได้รู้แน่ๆก็คือว่าหลังตาแผ่นดินกับอินโดจีน เป็นสูตรของวัดระฆังสูตรของวัดระฆังเนี่ย เนี่ยวิธีการดูเนี่ย อินโดจีนเนี่ยเห็นไหม มันจะมีจุดสังเกตให้ดูว่าหลังลายไม้อย่างเงี้ย มันมีประโยชน์มากกว่าที่ท่านจะมามาถามเรื่องยันน้ำเต้าหรือเปล่า ใช่ไหมเออมาดูว่าเออขอบลักษณะของการตัดขอบของอินโดจีนเนี่ยนะ ใช่ไหม มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่าเนี่ยมันจะทำให้ให้ ให้ได้ประโยชน์มากกว่าแล้วถ้าเรามีหลายๆองค์เนี่ยใช่ไหมเรามาเทียบนะว่าเออนี่นะอินโดจีนเนี่ยนะลักษณะเป็นแบบนี้เนี่ย คนอื่นเขาก็จะได้ประโยชน์เวลาไปเจอที่ไหนเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยเนื้อหาแบบนี้แล้วอ่าถึงแม้ว่ามันจะผ่านการล้างไปแต่เห็นไหมว่าท่านจะเห็นว่ามันมีร่องรอยของหลังลายกระดานอยู่ใช่ไหม ร่องรอยของหลังลายกระดานเนี่ย มันจะช่วยให้ท่านสามารถจะไปค้นหา ใช่ไหมครับ การแลกเปลี่ยนความคิดนั้นท่านต้องมีข้อมูลของพระท่านมาแล้วก็นำเสนอว่านี่นะท่านไปรู้มาว่ามันเป็นยังไงอ่าจริงเท็จประการใด นะครับ คือ มันไม่ใช่ว่าพระแท้ นิสัยของท่านน่ะที่เข้ามาคือต้องการจะรู้อย่างเดียวแล้วท่านเห็นไหมว่าผมกำลังนำเสนอหลังตาแผ่นดินนำเสนออินโดจีนนำเสนอพระวัดระฆังแล้วของท่านเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมนำเสนอหรือเปล่า ใช่ไหมหนึ่งกาลเทศะท่านน่ะ ไม่ได้ สอง คุณสมบัติในการเป็นผู้รับฟังรับรู้เนี่ยก็ไม่ได้นะครับการจะมาบอกว่าพระใครแท้พระเนี่ยมันไม่ใช่ ผมกำลังแนะนำเรื่องของพระสูตรวัดระฆังแนะนำพระเก๊ สมเด็จหลังตาแผ่นดินใช่ไหมอ่าเพื่อนๆทุกคนนะห้องนี้เนี่ยได้เห็นเลยใช่ไหมว่านี่คือเก๊นะเราไม่ได้ไปพูดถึงว่าจะต้องมียันน้ำเต้ายันน้ำเต้าอย่างที่เขาบอกใช่ไหมเออ โอเค นี่ผ่านไปผ่านไปคือ ผู้หญิงที่ น่ากลัวคือผู้หญิงที่เอาแต่ใจตัวนะครับผู้ชายที่น่า น่าอะไรน่ารังเกียจก็คือผู้ชายที่ ไม่เกรงใจใครนะครับนี่คือคำสอนของหลวงพ่อจรัญทิติธัมโมนะครับแล้วการกระทำเช่นนั้นอย่าอย่าไปทำที่ไหนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นกริยาที่ ไม่ดีอ่ะนะ ตอนนี้เนี่ยเราให้ดูว่า หลังตราแผ่นดิน ให้ดูอินโดจีนที่เป็นสูตรของวัดระฆังให้ดูวิธีการเรียนรู้เพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์ในการเสาะแสวงหาใช่ไหมครับ อ่ะ โอเคเรามาดู นี่ เห็นไหมองค์ไฮไลท์ อ่า อ่า มาดูองค์ไฮไลท์นี่ เพื่อนๆเคยเห็น หลวงปู่ศุขแบบ ผิวเดิมๆอย่างนี้ไหม อ่า นะ เนื้อชินตะกั่วผิวเดิมๆแบบนี้ นะ เออเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปสวยๆมาให้ดูเห็นไหมว่าความคมชัดของของพระพระที่ไม่ได้ถอดพิมพ์อ่ะ เขาจะมีรายละเอียด เห็นไหมมีเส้นสายแล้วมีงาน เรามาดูของสวยๆงามๆกันดีกว่าใช่ไหมเห็นนะ คือผม ตอนแรกเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยได้มาเนี่ยมันขมุกขมัวมากเลยแล้วแล้วผมก็ทำการล้างโดยใช้ โซดาไฟนะครับใช้โซดาไฟในการปัดล้างแล้วก็แช่ในสเตคีนนะครับแล้วผิวเดิมของเขาก็กลับมาเห็นไหมว่าเนื้อชินตะกั่วตะกั่วเขายังสมบูรณ์สวยงามอย่างเงี้ยนะแล้วความชัด คมชัดของ ของแม่พิมพ์ใช่ไหม เออ เนี่ยมัน มันเห็นแล้วมันเลยอยากจะมาอวดให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่า เออพระหลวงปู่สุขเนี่ยเขาสร้างเยอะนะใช่ไหมครับแต่สภาพที่สวยสมบูรณ์เนี่ยมันก็หาดูน้อยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้ชม นะสภาพเนื้อชินตะกั่วสวยๆเต็มๆแบบนี้เออ นะครับก็เป็นของแถม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะต้องใช้กล้องตัวใหม่ใช้มือถือเครื่องใหม่เนาะในการนำเสนอเรียนรู้กันอ่า เห็นไหมครับว่า อย่างน้อยเนี่ยนะองค์นี้เนี่ย อายุอานามเขาน่าจะมีสัก เจ็ดสิบแปดสิบปีใช่ไหมครับ อ่าเจ็ดสิบแปดสิบปี แต่เป็นเป็น ชินตะกั่วของหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเท่าที่ คือในบ้านของเพื่อนเพื่อนเนี่ยนะ นะมันอาจจะมีแต่ว่าวิธีการล้างบางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะล้างผิดๆการล้างเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเราล้างด้วยโซดาไฟนะครับอัตราหนึ่งต่อสามผสมกับน้ำเปล่านะแล้วก็ใช้สเตคีนแช่สเตคีนหน่อยนะโอ้โห นะ เราดูว่า พระเนี้ยเป็นการถอดหรือว่าเป็นการแต่งแม่พิมพ์ ใช่ไหมครับอ่า คุณดูความคมคมชัดของ ของอะไรของพิมพ์พระได้ไหมใช่ไหม อ่า เห็นชัดๆไหม คือนี่แหละ ตั้งใจไว้ว่าจะต้องเลี่ยมทองให้ได้อ่าเพราะว่าหนึ่งความสำเร็จก็คือว่าสามารถจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้แล้ว และวันนี้นะวันนี้เราก็ได้เจอกับ องค์นี้นะ เพื่อนๆดูด้วยว่าประภามณฑลใช่ไหมความคมชัดของของการการหล่อโบราณเนี่ย เนี่ยความคมชัดแล้วก็ผิวไฟตะกั่วของเขาเนี่ยยังผิวเดิมยังอยู่นะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ล้างด้วยโซดาไฟนะแล้วก็สเตคีนนะ คือ คือวิธีล้างเนี่ยใช้ใช้อะไรใช้ปลายภูกันเล็กๆเนี่ยค่อยๆปัดค่อยๆปัดนะฮะไม่ใช่ไปจุ่มนะค่อยๆปัดแล้วทีนี้อพอนั้นเสร็จก็ใช้แช่ แช่ในสเตคีนในถุงซิปนะครับทิ้งไว้สักประมาณสองคืน อ่ะมันจะช่วยรักษาผิวของ ของพระไว้ได้แล้วเอาเอาคราบสกปรกออกใช่ไหมครับแล้วทีนี้เห็นไหมสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันคือ มันคืออะไรมันคือธรรมชาติของพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้และเป็นพระที่อยู่ตามบ้านนะครับบางทีเนี่ยคุณไปเหมา พระตามบ้านหรือว่าไปบ้านเพื่อนมาเห็นเห็นสภาพขมุกขมัวใช่ไหมเราก็เนาะเออ ไปขอแบ่งมาเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยนะ ว่านี่คือกระบวนการผลิตการเทหล่อในยุค ยุคไหนยุคก่อน สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับแล้วก็คาบ เห็นผิวไฟของเขาขึ้นมาผิวคาบผิวตะกั่วเนี่ย เนี่ย มันจะเหมือนกับพระกุวัดราชบูรณะนะฮะ ใช่ไหมอ่า พระกุวัดราชบูรณะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาพระกุวัดราชบูรณะมาให้ดูผิวตะกั่วนะครับ อืม อ่านะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปมาให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะสำหรับ องค์นี้ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจ ใช่ไหมครับสุขสันต์วันแม่สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาละครับวันนี้ขอปิดท้ายไปด้วยหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อชินตะกั่วองค์นี้นะครับ ความสวยสมบูรณ์ของเขาเนี่ยครบ อืมนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเปรียบเทียบและก็เรียนรู้เรื่องของพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเก๊ว่าเป็นยังไงตอนนี้เนี่ย ที่เจอแล้วมีน่าจะมีสักหกเวอร์ชันนะครับแต่ที่เรานำมาให้ดูนี่ก็คือ สามถึงสี่ เวอร์ชันแล้วนะครับเอ่อแล้ว เนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ่ายรูป หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสวยๆเนี่ยมาลงให้ดูนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกทั้งหลายที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube นิรันดร์คนพันเอ็กซ์ นะครับจนสามารถที่จะฟันฝ่าจนเราสามารถมีโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้นะ แล้วพรุ่งนี้จะใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่นำเสนอคงจะได้พบกับสิ่งดีๆกันนะครับ อ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ